หิ้วข้าวกองถ่ายมากินบ้าน เผยหนี้สินแตงโมที่ยังต้องผ่อน เรียกได้ว่าเป็นข่าวแห่งความสูญเสียของวงการบันเทิงบ้านเราเลยทีเดียวค่ะ กับการสูญเสียนางเอกสาวสวยอย่างแตงโมนิดา วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฮิปโปฉันชนะ เพื่อนสนิทและคนดูแลของแตงโม ได้เข้าให้ข้อมูลครั้งแรก ในฐานะพยานที่สภ.เมืองนนทบุรี เพื่ออัปเดตเรื่องสถานที่จัดพิธีให้แตงโมนิดากับสื่อมวลชนว่า อาจมีการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากแขกที่มาร่วมงานและสื่อมวลชนค่อนข้างเยอะ กังวลว่าสถานที่เดิมจะรองรับไม่ไหว ซึ่งค่าใช้จ่ายในการจัดงานครั้งนี้อยู่ที่ราว ห้าแสน บาท และอามกับพี่เอสุภชัยรับเป็นผู้ดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดนอกจากนี้ฮิปโปยังเผยถึงหนี้สินล่าสุดของแตงโม ยังต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ บ้านจะตกอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ล้าน รถก็ใกล้จะหมดแล้ว แพลนกันว่ากลางปีนี้น่าจะเคลียร์หนี้สินบ้านให้หมด แตงโมก็จะได้สบายสักที คิดสภาพนะคะ ดาราทำไมต้องขนข้าวกอง มาเผื่อเพื่อนๆ แล้วก็เอามากินที่บ้านด้วย อันไหนที่เขาประหยัดได้เขาจะประหยัดให้มากที่สุด ส่วนลูกสาวของกติกที่ผ่านมาแตงโมเป็นคนดูแล รับผิดชอบค่าเทอม และซื้อเสื้อผ้าให้บ้างเรียกได้ว่าเป็นดาราที่ประหยัดและมัธยัสถ์มากๆเลยค่ะ ทางทีมข่าวจะรักและระลึกถึงคุณแตงโมตลอดไปค่ะ